มีชีวิตไผบนโลกใบนี้บ่มีปัญหา ทุกคนมีมุมที่น่าอิจฉาและสงสารแตกต่างกันออกไป อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่และอย่าแคร์สายตาผู้ใด ตราบใดที่เรายังหายใจด้วยจมูกของเราเอง เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่สวนน้อยยายรินค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็มานั่งเว้าแจ้วๆอยู่ในสวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะก็สิได้ยินเสียงเครื่องบินบินผ่านจักหน่อยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้อากาศสดใสอ่าแดดร้อนแต่เช้าพี่น้องค่ะยายรินฟ้าวมานั่งเว้าจากับพี่น้องแล้วก็ยายรินก็สิเข้าไปธุระในเมืองนะคะมื้อนี้มีเรื่องราวดีๆมาให้พี่ให้น้องฟังอาจสิเป็นแง่คิดมุมมองอ่าหลายๆอย่างให้แก่สายฝอหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านที่เอ่อชอบฟังในเรื่องม่วนนี้เนาะค่ะเนาะเมียฝรั่งหัวใจแกร่งสิรักไผบ่ได้ถ้าบ่มีสิ่งนี้สิ่งหยังว่าติเดี๋ยวมาฟังกันพี่น้องให้ยายรินเติมพลังก่อนเด้อค่ะเด้อส่งไว้ก็จนว่าเย็นแล้วเป็นหยังยายรินจั่งค่อยขึ้นหัวข้อเมียฝรั่งหัวใจแกร่งเนาะค่ะเนาะถึงคุณบ่เป็นเมียฝรั่งคุณก็เป็นผู้หญิงที่หัวใจแกร่งเข้มแข็งได้นะคะอ่าคลิปนี้ฝากให้แก่พี่ๆเพื่อนๆสาวๆทั้งสาวขึ้นใหม่ก็ดีสาวที่ถาวรก็ดี <laughs> สาวที่ถาวรก็ดีนะคะฟังแล้วเฮาก็มาแบ่งปันความคิดเห็นความรู้สึกต่างๆลงในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะยายรินอ่านทุกคอมเมนต์นะคะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่มาแชร์ความคิดเห็นความรู้สึกต่างๆให้ยายรินได้อ่านแล้วก็เรียนรู้ศึกษาไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายรินก็มีหลายหัวข้อมาเว้าให้ฟังเมียฝรั่งหัวใจแกร่งสิรักไผบ่ได้ถ้าบ่มีสิ่งนี้เนาะค่ะเนาะสิ่งแรกสิ่งแรกนะคะเฮาต้องรู้จักรักตัวเฮาก่อนคิดอ่าคิดว่าหลายๆท่านก็คือสิรู้ตรงจุดนี้ดีนะคะการที่เรารักตัวเองเนี่ยต้องดูจากตรงไหนต้องทำอย่างไรถึงจะรู้ว่ารักตัวเองคนที่รักเจ้าของเป็นนี่พี่น้องสิเป็นลักษณะนี้นะคะอันนี้ยายรินออกตัวไว้ก่อนว่ายายรินบ่ได้เก่งบ่ได้ดีกว่าผู้ใดนะคะแต่ว่าเหตุการณ์อดีตที่ผ่านมามันสอนให้ยายรินมาเรียนรู้คำว่ารักเจ้าของเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะรักเจ้าของกะหนึ่งเฮาต้องรู้สึกดีกับตัวเฮาสองหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองบ่ว่าสิเป็นอาหารการกินเสื้อผ้าหน้าผมแม้กระทั่งการคบหาชายคนใหม่นะคะถ้าอันใดที่เฮารู้สึกว่าบ่ใช่บ่โอเคเราอย่าไปฝืนเราอย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเราเองพี่น้องเราต้องรักตัวเราเองก่อนนะคะออกกำลังกายนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะให้คุณค่าเจ้าของหลายๆคนสาวๆหลายๆท่านคุณค่าของตัวเองคืออะไรฉันไม่สวยเหรอเขาถึงทิ้งฉันฉันดีไม่พอเหรออย่าลดค่าเจ้าของตรงจุดนี้ลงเป็นเด็ดขาดเพียงแค่ว่า อ่า ผู้ชายคนหนึ่งบ่สนใจเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เราต้องรู้คุณค่าตัวเอง ให้คุณค่าตัวเองให้เป็นนะคะ ให้คุณค่าอีหยังเจ้าของว่าติ ดูสิ ก่อนที่เราจะพบผู้ชายคนนั้นนั้น หรือใครก็แล้วแต่เนี่ย เราอยู่อย่างไร เราอยู่ได้ด้วยตัวเราเองไหม อ่า เฮาจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองบ่ เฮาหากินเองบ่ เฮาไปทำการทำงานเราช่วยเหลือตัวเองได้ไหม โดยที่ไม่ต้องพึ่งใคร นี่คือการที่เฮาเป็นคนที่มีคุณค่า อันนี้ยายลินบ่ได้หมายความว่าคนที่พึ่งพาสามีแล้วไร้คุณค่านะคะ มันต่างกันนะคะ อันนี้คือความรู้สึก อ่า ที่อยากสิบอกสาวๆหลายๆคนว่า เอ่อ ฉันดีบ่เพียงพอบ่ ผู้ชายคือบ่ฮักฉัน ความดีกับความรักมันต่างกันนะคะ เราใช้ให้ถูกที่ ใช้ให้เป็น ถ้าเฮาใช้บ่ถูกที่ เฮาดีนำเขาปานใดนี่ ถ้าเขาบ่เห็นคุณค่าความดีของเฮาตรงนั้น เขาบ่แม่นคนเลวนะคะ แต่เราให้เขายังไม่ถูกที่เท่านั้นเอง พี่น้องคะ ดังนั้นการให้คุณค่าเจ้าของต้องภูมิใจในตัวตนของเฮาเองนะคะ เราสวยแม่นเจ้าสิเป็นจั่งใดเจ้าก็สวยพี่น้อง เราสวยเราเก่งเราอยู่ได้ด้วยตัวเราเอง เราผ่านชีวิตความหฤโหดความเอ่อ ทุกข์ยากปากหมองมามากมายหลายอย่าง เราเก่ง ถ้าเราไม่เก่งเราจะไม่ผ่านสิ่งเหล่านั้นจุดนั้นมาได้ อันนี้คือการให้คุณค่าเจ้าของ แล้วก็ให้ความภาคภูมิใจเจ้าของ ยกเจ้าของขึ้นนะคะ ยกตัวเราขึ้น อย่าคาดหวังให้ใครอื่นมายกระดับเราขึ้น เราต้องยกระดับตัวเรา ยกตัวเราเองจากความดีความสามารถที่เรามี ห้ามด้อยค่าตัวเองเป็นเด็ดขาดนะคะ อย่าด้อยค่าเจ้าของเป็นเด็ดขาด ถ้าผู้ชายคนนั้นจะต้องเดินจากเราไป เขาก็บ่ได้เหมาะสมกับเฮาไง เขาหาในจุดที่เขาต้องการในตัวเราไม่มี หรือเขาคนนั้นไม่มีในสิ่งที่เราต้องการ พี่น้องเฮาต้องคิดจั่งซี้นะคะ ห้ามด้อยค่าเจ้าของเป็นเด็ดขาด ข้อที่สองพี่น้องเนาะเนาะ เจ้าต้องมีเวลาให้ตัวเองนะคะ ต้องอยู่กับตัวเองให้เป็น อยู่กับตัวเองให้เป็นอย่างไร สาวๆหลายๆท่านที่เป็นโสดมาหลายๆปีจะรู้ดีนะคะ อันนี้บ่ได้ไปกระทบกระทั่งสาวที่ อ่า อกหักรักคุดแล้วฟ้าวมีแฟนใหม่ สถานการณ์คนเราต่างกัน เราจะตัดสินกันตรงนั้นไม่ได้นะคะ อันนี้ยายลินก็เอาประสบการณ์เจ้าของออกมาเว้าเนาะค่ะเนาะว่า อ่า ให้เวลาเจ้าของค่ะ สิ่งแรกเราต้องเข้าใจตัวเราก่อนว่าเราต้องการอะไร พี่น้องจ๋า ก่อนที่เราจะต้องการให้ใครหลายๆคนหรือแม้กระทั่งหนุ่มคนใหม่มาเข้าใจในตัวเราเนี่ย เราจะต้องเข้าใจในตัวเราก่อนว่าเราต้องการอะไร เราเป็นใคร เรายืนอยู่ในจุดไหน เราต้องการอะไรเข้ามาในชีวิตของเรา เฮาสิต้องค้นพบตัวเองให้เจอ ถามเจ้าของให้เป็นนะคะค่ะนอกเหนือจากให้เวลาให้ตัวของแล้วเข้าใจตัวเองให้เพียงพอแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่สุดเลย คือเราต้องรู้จักสร้างความสุขให้ตัวเราเองนะคะ พี่น้อง การสร้างความสุขให้ตัวของเฮาเองเนี่ยมันเป็นอีหยังที่ อุ๊ยบ่อยากสิบ่อยากสิบรรยายยายลินมีความสุขนะคะ พี่น้องก็สิเห็น คลิปนี้ยายลินบ่ได้มาเฟกบ่ได้มาเฮ็ดคลิปตอแหลนะคะยายลินเป็นตัวของยายลินแบบนี้ การสร้างความสุขให้เจ้าของ แม้กระทั่งเราต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง เราจะต้องมีความสุข สร้างความสุขให้ตัวเราเองให้ได้ จากวิธีไหน พี่น้องมักหยังล่ะ เจ้ามักเย็บปักถักร้อยเจ้าก็เฮ็ดไปติ เจ้ามักกระโดดโลดเต้น มักเต้นนำเสียงเพลงซุมบาเจ้าก็เฮ็ดไปติ ออกกำลังกายฟังเพลง สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างความสุขให้ตัวเฮาทั้งนั้น พี่น้อง เราจะต้องมีความสุขเป็นของของเราโดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีชายคนใหม่เข้ามาเติมเต็มความสุขให้เรานะคะ สิ่งที่เรามีความสุขนั้นมันจะต้องมีอยู่ก่อนหน้าที่เราจะต้องเจอใครอยู่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว ส่วนที่เราจะต้องมีผู้ชายคนใหม่เข้ามานี้ เรายินดีรับเขาเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของผู้ชายคนนั้น เรายินดีที่จะให้เขามาร่วมแบ่งปันความสุขที่เรามีมากน้อยแค่ไหนหรือความทุกข์เวลาเรามีความทุกข์นั้นๆ ชายคนที่เราคบหาเนี่ยเขาจะร่วมแบ่งปันในจุดนั้นกับเราได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะต้องรู้จักสร้างความสุขให้ตัวเราให้เป็นก่อนนะคะค่ะค่ะพี่น้องคะอีกข้อหนึ่งนะคะ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ คือการที่มีงานเป็นของตัวเองงานเฮาก็ต้องมีเงินเป็นของของเฮาแม่นบ่คะมีงานมีเงินเป็นของเจ้าของพึ่งพาตนเองได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ การที่เฮาพึ่งพาตัวเองได้อย่างเช่นยายลินนี่อ่าขอยกอ่าตัวอย่างเป็นเจ้าของเนาะค่ะเนาะอย่างเช่นยายลินนี่ยายลินเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้มีงานมีเงินเป็นของเจ้าของบ่ได้คาดหวังอีหยังจากผู้ใดทั้งสิ้นนะคะ ผู้ใดให้ก็เอาบ่ให้ก็แล้วไป <laughs> ค่ะ ชีวิตของเฮาเฮาเลือกได้นะคะ พี่น้องคะเอ่อแม้ว่าบ่มีแฟนบ่มีผู้ชายบ่มีผู้ support เหล่านั้นเฮาก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเฮาเองนะคะเอ่อแล้วก็มีความสุขอีกด้วยนะคะ มีความภาคภูมิใจ และอีกอย่างหนึ่งความสุขที่เฮามี พลังบวกที่เฮามีนี่ เฮาพร้อมที่จะแบ่งปันบ่ว่าบุคคลผู้นั้นสิเป็นผู้บ่าวคนใหม่ก็ดี หรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามา สัมผัสชีวิตของกันและกันก็ดีเนาะค่ะเนาะ แง่คิดมุมมองดีๆ พลังบวกดีๆ เฮาเอามาแบ่งปันกันค่ะพี่น้องคะนี่คือการที่เฮามีหัวใจที่แกร่งหัวใจที่เข้มแข็งฮักตัวเองเป็นให้คุณค่าเจ้าของเป็นจะอยู่ในโหมดนี้นะคะ เสียส่วนใหญ่นะคะ ดังนั้นแล้วชีวิตของยายลินต่อให้มีแฟนหรือไม่มีชีวิตของยายลินก็อยู่ได้อย่างมีความสุขด้วยตัวของยายลินเอง แต่ถ้าหากจะมีมันจะเพิ่มพูนขึ้นมาในทิศทางที่ดีก็ถือว่ามันเป็นกำไรเนาะค่ะเนาะแต่ถ้ามันบ่มีมันไปต่อบ่ได้เราก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันในจุดนั้น ว่าเราทั้งสองคนต่างคนต่างไม่มีในจุดที่เราอ่า อ่าต่างคนค้นหา ในจุดนั้นไม่ได้เนาะค่ะเนาะค่ะอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ การที่เฮาคาดหวังให้ผู้ใดมาสร้างให้เฮามีความสุขนี่มันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง เจ้าคาดหวังน้อย เจ้าก็ผิดหวังน้อย เจ้าคาดหวังหลาย เจ้าก็ผิดหวังหลาย คุณไม่คาดหวังอะไรเลย คุณไม่มีความผิดหวังใด ๆ ที่จะเข้ามาเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะค่ะ เพราะว่าการคาดหวังต่างๆ คาดหวังให้เขามารัก มันก็ผิดหวัง คาดหวังเงินทองจากเขาเราไม่ได้ เขาไม่ให้ มันก็ผิดหวัง ความคาดหวังต่างๆ นี่นำมาซึ่งความผิดหวังล้วนๆนะคะ ดังนั้นแล้วเราจะทำอะไรได้ค่ะเฮาต้องคาดหวังกับตัวเฮาเอง ว่าเราจะทำอะไรให้ชีวิตเราได้บ้าง ให้เฮามีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่ การเปิดใจคบหาผู้ชายคนใหม่ มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาตัดสินชีวิตของเราว่าเราจะต้องมีผัวนะคะ การมีผัว มีคู่ครอง มีคู่ชีวิต กับการคบหาผู้ชายคนใหม่ มันแตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันโดย สิ้นเชิงนะคะ การคบหาผู้ชายคนใหม่หรือไผก็แล้วแต่ มันเป็นการเปิดโลกวิสัยทัศน์ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อ่านหนังสือหน้าใหม่พี่น้องคะ หนังสือทุกๆหน้าสิให้ความรู้เฮาบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะ ดังนั้นการคบหาผู้ชายคนใหม่หรือนำตัวของเฮาเข้าสู่สิ่งใหม่ๆนี่ มันสิเฮ็ดให้เฮามีความรู้อ่าหลากหลายมุมมองบ่ว่าสิ่งใหม่ๆนั้นเฮาสิเจ็บปวดก็ ก็ดีบ่เจ็บปวดก็ดีเนาะค่ะเนาะ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นบทเรียนที่ดีให้เฮาเป็นครูที่ดีให้เฮานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น สิ่งที่เราจะต้องมีอยู่เสมอคือการให้คุณค่าตัวเอง รู้จักรักตัวเอง ค้นพบตัวเองให้เจอนะคะ แล้วก็สร้างความสุขให้ตัวเองให้เป็น บ่ว่าสิเป็นวิธีใดนะคะ ทุกๆวิธีที่คุณเลือกที่สิทำ อ่า นั่น ถ้าคุณไตร่ตรองดีแล้วว่าบ่เบียดเบียนผู้ใด บ่เฮ็ดให้ตัวเรานี่ อ่า เดือดร้อนหรือว่าเจ็บปวด อ่า หรือว่านำความบ่ดีเข้ามาตัวเรานี่ เฮ็ดโลดค่ะ มันเป็นความสุขของเราที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะคะ คลิปนี้ยายลินก็มีมาฝากมาตอนหลายเติบถึงการเมียฝรั่งหัวใจแกร่งเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดอยู่จั่งใด เอ่อ สิรักไผบ่ได้ถ้าบ่มีจุดนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นอิหยังดีๆให้พี่ๆเพื่อนๆ อ่า สายฝอทุกๆท่านที่รับชมรับฟังอยู่นี่ บ่ว่าท่านสิ อ่า อยู่ในแห่งหนตำบลใดฟังคลิปนี้อยู่ก็ขอให้มีความสุขความ อ่า สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คลิปนี้ฝากไป อ่า ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ